ในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับปีเถาะหรือปีกระต่าย เวลาสามทุ่มกับอีกสองนาที จะถือเป็นฤกษ์ดี เป็นวิถีวาระอันเป็นมงคล ก่อเกิดมหาฤกษ์มหาชัยอันยิ่งใหญ่ เพราะว่าจะมีเทพแห่งสุภเคราะห์ดวงใหญ่อย่างเทพพฤหัส ซึ่งเป็นถึงหนึ่งในสามตรีเทพอันเป็นสำคัญในดวงชะตา และยังเป็นหัวหน้าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์หรือว่าฝ่ายบุญฝ่ายธรรมะ ก็จะมีการขยับยกย้ายเรือนยกย้ายราศี เปลี่ยนทิศปรับองศาใหม่ ต่อจากเทพพระเสาร์ที่เพิ่งจะขยับยกย้ายประกาศสงครามไปในช่วงก่อนหน้านี้คือในวันที่หนึ่งมีนาคมที่เพิ่งจะผ่านมา และจะสังเกตได้ว่าหลายคนหลายลัคนาแล้วก็ราศีเริ่มที่จะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเข้ามา ซึ่งก็อาจจะสร้างความขรุขระหรือว่าความคับข้องใจกังวลใจอยู่พอสมควร กับเหตุการณ์หรือว่ากระแสข่าวที่มันมีแว่วเข้ามาให้ได้ยินให้ได้เห็นให้ได้พบให้ได้เจอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดียังไงก็ตามแต่ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเทพพระเสาร์ดวงนั้นว่าท่านจะให้คุณหรือว่าให้โทษ มากน้อยแค่ไหนกับลัคนาหรือว่าราศีที่เจ้าชะตานั้นประจำอยู่ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปแจกแจงแยกให้ได้ฟังกันไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ลองย้อนค้นหากลับไปลองฟังดูนะครับ แต่เอาละพอเลยจากมีนาจนเข้ามาถึงเมษาเทพพฤหัสอีกดวงหนึ่งก็ขยับยกย้ายตามนะครับ จากความเป็นเกษตราธิบดีก็เข้าไปสู่การเป็นราชาโชค นั่นก็จะหมายความว่าเทพพฤหัสเองก็ยังคงมีกำลังอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าจะออกจากการเป็นเกษตราธิบดี แต่ว่าก็ยังคงได้ราชาโชคมาแทน ซึ่งราชาก็คือความเป็นใหญ่ความยิ่งใหญ่ และโชคก็คือลาภก็คือโอกาสต่างๆนานาทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของโอกาสหรือว่าทรัพย์สินสิ่งของก็ตามแต่หรือแม้แต่คุณค่าทางด้านจิตใจก็ตาม ดังนั้นราชาโชคก็คือโชคอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเป็นโชคที่เป็นโอกาสที่เทพเจ้าแห่งความสำเร็จ แห่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยท่านดลบันดาลให้ แต่ว่าวิธีการที่จะได้รับเข้ามานั้นก็คงจะแตกต่างกันไปในแต่ละลัคนาและก็ราศี เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆแจกแจงให้ฟังกันว่าแต่ละลัคนาและก็ราศีนั้นจะมีความแตกต่างแตกแยกแบ่งกันไปยังไงนะครับ ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปิดฟ้าส่องดาวนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์พิเศษอยู่นะครับสำหรับดาวใหญ่ที่กำลังจะยกย้ายในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ แล้วก็คำพยากรณ์นี้ก็จะมีผลกันในระยะยาวๆ ว่ากันจนถึง หนึ่ง ปีกันเลยทีเดียวตั้งแต่เมษายนปี หกสิบหก นี้ไปจนถึงเมษายนปี หกสิบเจ็ด หรือก็คือปีหน้านั่นเองนะครับ เอาละครับ คราวนี้ก็จะมาถึงชาวเมษนะครับ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีเมษกันแล้วนะครับ ดาวพฤหัสสำหรับชาวเมษนั้นท่านก็มาจากเรือนวินาศ หรือก็คือเรือนที่สิบสองในดวงชะตาก็เป็นตำแหน่ง ที่เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งหนุนดวงชะตานั่นเองนะครับแล้วท่านก็มาจากเรือนสุภะด้วย ซึ่งก็หมายถึงความมีเกียรติ มีชื่อเสียงมีตำแหน่ง มีอำนาจบารมีมีความสำเร็จต่างๆนะครับดังนั้น หากจะบอกว่าดาวพฤหัสนั้นเป็นรากฐานในชีวิตของชาวเมษ ก็พูดไม่ผิด หรือหากพระเสาร์นั้นเปรียบเสมือนรากแก้วในชีวิตนะครับเพราะว่า ท่านเป็นดาวการงานให้ความมั่นคงให้ความหนักแน่นในชีวิต ดาวพฤหัสเองก็จะเปรียบเสมือนรากฝอย ที่เน้น ในการดูดซับสารอาหารแล้วส่งเข้าสู่ลำต้นเน้นการเจริญเติบโต เน้นการพัฒนาเป็นหลัก ดังนั้นดาวพฤหัสสำหรับชาวเมษจึงเด่นในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับและสายสัมพันธ์ connection ต่างๆที่อยู่รอบๆตัวนั่นแหละ แล้วถ้าถามว่าดาวพฤหัสย้ายเข้ามาทับตัวในรอบสิบสองปีนี้ เมษจะดีขึ้นไหม ก็ต้องดีสิครับ ถ้าจะบอกว่า เมษเนี่ยได้ขึ้นแท่นเป็นบุคคลที่จะมีชื่อเสียงและมีความสำเร็จแห่งปีก็พูดได้ไม่ได้ผิดไม่ได้ไกลเกินไปจากความเป็นจริงมากนัก นะครับแม้แต่ ชาวเมษท่านไหนนะที่เป็นสสนะครับหรือว่า เกิดในลัคนาเมษเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสอบผ่านในปีนี้ด้วยเช่นกัน แถมได้อาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในสภานะมีโอกาสได้ดิบได้ดีเป็นถึงรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆด้วยซ้ำไป นะครับก็ต้องบอกว่าจากนี้ไปนะก็คงจะเป็นวันของชาวเมษกันแล้วล่ะ หลังจากที่ผ่านมาเนี่ยดาวพฤหัสตกวินาศแต่ก็ยังโชคดีที่ยังคงมีความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ และพระเสาร์ดาวแห่งเคราะห์เข็ญเองก็เป็นเกษตราธิบดีมีความแข็งแกร่งแข็งแรงอีกดวงหนึ่ง มันเป็นช่วงชีวิตที่ต้องผ่านอุปสรรคนะต้องอดทนกันมายาวนานพูดดังก็ไม่ได้เสียงไม่ดังพอนะได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงานปล่อยให้ผลงานเนี่ยมันผลิดอกออกผลแล้วมันก็บอกตัวมันเอง แล้วไหนจะเจอพระราหูกับมฤตยูที่ยังคงทับตัวอีก โอ้ทุกระทมไปกับหลากเรื่องหลายราว ได้หลายคนเจอกับเรื่องดราม่านะไม่ว่าจะกับทั้งคนใกล้ตัวคนไกลตัวทั้งคำ ตำหนิตีเตียนนินทาว่าร้ายหรือแม้แต่ขัดแย้งไม่เห็นด้วยในหลายเรื่องในหลายๆราวกับ มุมมองของเจ้าชะตา ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด กลับกลายเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยที่จะสะดวก แต่โชคยังดีพอแก้ไขแล้วมันก็ยังพอผ่านมาได้อยู่ หลายคนปวดหัวไปกับ ค่าใช้จ่าย นู่นนี่นั่นรอบทิศรอบทาง หลายคนมีปมทางใจกับเรื่องราวของความรักความใคร่ หลายๆปัญหามันก็เหมือนกับ ปมที่แก้ไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะคลายกันยังไง ทำดีมันก็เหมือนกับจุดไฟแล้วก็โยนลงน้ำเรียกได้ว่าเหนื่อยกายเหนื่อยใจกันมายาวนานกันเลยทีเดียว แม้แต่ผลงานเองก็ถูก ปกปิดหรือปิดบังเอาไว้หรือแม้แต่ถูกแย่งซีนกันเอาไปดื้อๆแบบงงเลยก็มีมาแล้ว นะครับแต่เอาละนั่นก็คือที่ผ่านมานะแต่จากนี้ไป ข่าวดีจะมีเข้ามาแล้วนะครับชาวเมษ เมื่อดาวพฤหัสดาวแห่งปัญญาดาวแห่งสายสัมพันธ์ connection อุปถัมภ์แล้วก็ดาวแห่งความสำเร็จมีหน้ามีตามีเครดิตมีเกียรติมีชื่อเสียงในสังคมเนี่ย จะย้ายเข้ามาให้การคุ้มครองคุ้มโทษคุ้มภัยให้ทุกชนิดเลย เท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านก็ยังเข้ามามอบราชาโชคให้กับดวงชะตาด้วย ทำอะไรมันก็จะง่ายผลักดันอะไรมันก็จะ สำเร็จได้ไม่ยากมากนักเป็นการย้ายเข้ามาให้การ คุ้มภัยแล้วก็ให้คุณกับดวงชะตาในรอบสิบสองปีกันเลยทีเดียว ไอ้ที่ผ่านมามันอมทุกข์อมพนำเบื่อหน่ายกับสังคมเออเซ็งกับคนรอบๆตัวเนี่ยจากนี้ไปความคิดความรู้สึกมันก็จะ แตกต่างกันออกไป และเมื่อดาวพฤหัสเข้ามากุมจิตใจความคิดหลายๆอย่างมันก็จะเริ่มมองโลกไปในทิศทางที่เป็นบวกมากขึ้น เมื่อความรู้สึกนึกคิดมันดีขึ้นมันสว่างขึ้นมันก็จะมีผลกับการประพฤติปฏิบัติตัว นะครับก็จะมีความเป็นมิตรมากขึ้นเข้ากับผู้คนได้ง่ายขึ้น มีการเสียสละต่อคนอื่นได้ดีขึ้นและไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันก็คือเสน่ห์ในตัวตนของคุณเองมันก็คือแรงดึงดูดแล้วดึงดูดอะไรล่ะ ดึงดูดมิตรภาพ ดึงดูดโอกาสแล้วสุดท้ายปลายทางมันก็คือความสำเร็จที่จะมีตามเข้ามา จะเริ่มมีหน้ามีตาในสังคมนะครับสายสัมพันธ์หรือว่าสาย connection ต่างๆเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไปเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเออจะมีชื่อเสียงจะมีเครดิตจากสิ่งที่เคยทำมาเพียรมาหรืออดทนมาสุดท้ายแล้วผลงานมันจะปรากฏ อะไรที่เคยลงทุนลงแรงกันเอาไว้มันจะเริ่มผลิดอกออกผลขึ้นมา จิตใจจะมีพลังมากขึ้นคือเมษเนี่ยนะเป็น ราศีแห่งการบุกเบิกแล้วก็เกิดใหม่ดังนั้น จะเห็นได้ว่าคนเมษเนี่ยเป็นคนที่ขยันมาก หนักเอาเบาสู้ทำงานเก่งทำงานเร็วแต่ก็แอบใจร้อนไปนิดหนึ่งนะเมษนะโมโหง่ายแต่ก็สงบได้เร็วใจใหญ่ใจแข็งนะไม่เคยเกรงกลัวไม่เคยเข็ดหลาบจากความผิดหวังหรือว่าล้มเหลวต่างๆขอแค่ยังมีลมหายใจชีวิตก็ยังสู้ได้ต่อดิ้นได้ต่อนี่ก็คือนักรบที่แท้จริง มันเหมือนกับหากกรองศึกได้ลั่นขึ้นมาแล้วถ้าสงครามไม่จบจะยอมตายในสนามรบเลยชาวเมษจะเป็นอย่างนั้น ดีกว่านี้กลับมาให้คนได้เหยียนเหยียดหยาม ดังนั้นคนเมษจึงมักจะเป็นคนมีอำนาจบารมีได้เป็นใหญ่เป็นโตในองค์กรหรือว่าในประเทศเลยก็ว่าได้ จากสิ่งที่ตัวเองนี่แหละสร้างขึ้นมาด้วยตัวเอง นะครับ และส่วนมากก็จะเป็นผู้บุกเบิกของครอบครัวหรือแม้แต่คนในตระกูลเองก็ตามแต่ นี่แหละผมถึงได้บอกว่าดาวพฤหัสเข้ามาทับใจในครั้งนี้ เมษจะโชคดีเหลือหลายนะ ขอแค่มีพลังใจมีพลังกายขึ้นมา ความเลวร้ายต่างๆจะสามารถฝ่าฟันจนเกิดความสำเร็จขึ้นมาได้ทุกประการ มันก็คือช่วงของการยกฐานะยกระดับให้สูงขึ้น ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่หรืออยู่ในช่วงวัยไหนก็ตามแต่นะ วัยเรียนที่ยังคงต้องเขียนและอ่าน การเรียนรู้ก็จะสำเร็จเป็นไปด้วยดี หัวสมองความคิดความอ่านจะโลดแล่น แถมสภาวะแวดล้อมก็เอื้ออำนวย สามารถที่จะ ผ่านไปได้กับทุกอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเรียนเขียนอ่าน แม้แต่หากที่จะ อยากจะไปต่อ อยากจะเรียนต่อ ก็จะสมหวังจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ มันเหมาะสมกว่าเดิม หรือมันดีกว่าเดิม มันสูงกว่าเดิมด้วยซ้ำไป การงานเองก็เช่นกันนะครับ สำหรับวัยทำงานเองก็เช่นกัน ความสำเร็จก็จะมีมากล้น ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเห็นราคา แล้วก็จะเข้ามาให้การสนับสนุนผลักดันอุปถัมภ์ช่วยเหลือได้ใกล้ชิดขึ้นดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านๆมา จะมีคนเข้ามาคอยให้การสนับสนุนกับทุกๆความสำเร็จของเจ้าชะตา ถึงแม้อาจจะมีความเห็นต่างกันอยู่บ้าง แต่ความช่วยเหลือก็จะมีเข้ามาได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านๆมาเช่นกัน ใครที่ยังคงว่างงานอยู่หรือกำลังอยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานก็จะสมหวังได้ดั่งความคิด หรือแม้แต่ใครที่ทำงานอิสระนะ เป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย ก็จะมีโครงการมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ได้ทำให้ได้ลงทุน เออได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเอาไว้เก็บกินกันแบบยาวๆ และจิตใจเองมันก็จะใฝ่เรียนรู้มากขึ้น ใฝ่พัฒนาศักยภาพความสามารถของตัวเองให้ดีขึ้น เปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาพิจารณามากขึ้นนะ ไม่ปิดกั้นความคิดเห็น ไม่ปิดกั้นความเป็นอิสระไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ได้ทำได้ทดลองได้เรียนรู้ในสิ่งที่ยังไม่เคยทำ ยังไม่เคยรู้ หรืออยากจะทำมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักทีในช่วงที่ผ่านมา ส่วนในเรื่องการเงินการทองเองยิ่งไม่ต้องพูดถึง ดาวพฤหัสเข้ามาทับตัวในครั้งนี้ในรอบ สิบสอง ปีได้ราชาโชค ก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจในชีวิตจะดีขึ้นมาก นะครับ การเงินการทองจะมีการใช้จ่ายลงทุนหรือว่าหมุนเวียนกันอยู่ไม่น้อย แต่ว่าด้วยพระราหูที่ยังคงทับตัวอยู่ไปจนถึงเดือนตุลาไปปลายปีนะ ก็ต้องบอกว่ามันก็อาจจะมีทั้งรายรับเข้ามาแล้วก็รายจ่ายออกไปอยู่ แต่ว่ามฤตยูเองก็ย้ายออกไปแล้ว แล้วไหนดาวพฤหัสท่านจะยกย้ายเข้ามาแทน ซึ่งผมก็เล็งดูแล้วละว่าถึงแม้รายจ่ายมันอาจจะยังคงมีอยู่ แต่ว่ารายรับเองมันก็จะดีขึ้น มันจะมีไหลเข้ามามากขึ้น มากกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมา ดังนั้นสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายเนี่ยผมมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลยในปีนี้ เพราะรายรับเองมันก็จะเริ่มเข้มแข็งขึ้นเข้มแข็งขึ้นเป็นลำดับลำดับ ดังนั้นหากทำดีนะหนึ่งปีต่อจากนี้ ชีวิตจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ไม่น้อย และที่สำคัญความปังก็จะยังถูกขับเคลื่อนต่อไปอีกอย่างต่อเนื่องหลายปีนับต่อจากนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยมันอดทนมามาก ลำบากก็มาเยอะเพราะถือเป็นช่วงจังหวะในการสร้างตัวสร้างตนลงทุนลงแรง รายจ่ายก็ออกมากกว่าเข้า แต่ว่าส่วนมากมันก็ออกไปกระจายตัวอยู่ในรูปแบบของรากฐานชีวิตนั่นแหละครับ ที่ต้องลำบากตากตำสร้างขึ้นมาเพียรขึ้นมาแพลนขึ้นมา แต่เอาละความลำบากในวันนั้นมันจะกลับกลายมาสบายในวันนี้นะครับ เพราะว่าการย้ายเรือนของดาวพฤหัสในครั้งนี้ให้ถึงราชาโชคก็คือโชคของราชาลาภของราชากับดวงชะตาในรอบ สิบสอง ปีมันก็คือจุดเริ่มต้นของความรุ่งเรืองและก็รุ่งโรจน์ในดวงชะตานี่แหละการเริ่มต้นไปกับความสำเร็จต่างๆในดวงชะตาที่จะถูกเรียกได้ว่านับหนึ่งกันแบบจริงๆจังๆกันเสียทีกับชาวเมษและที่สำคัญการนับสองนับสามในปีถัดๆไปจะยังมีอีกต่อเนื่องไปอีกนะครับดาวพฤหัสนั้นท่านเป็นสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดหรือจะผลักดันโครงการอะไรก็แล้วแต่ขอให้ตั้งใจ เพราะจากนี้ไปงานยากมันจะกลายเป็นง่ายงานง่ายเองมันก็จะงอกเงยเติบโตเกิดความสำเร็จขึ้นมาทุกประการ และหากแม้นแรงกายไม่พอแรงใจไม่ถึงก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลและสนับสนุน เพราะว่าฟ้าท่านได้สั่งลงมาแล้วดวงชะตาในปีนี้ชาวเมษต้องยิ่งใหญ่ต้องมีชื่อเสียงต้องมีหน้าตามีเครดิตในสังคม ชีวิตจะมั่นคงและเป็นฝั่งเป็นฝามากขึ้นคนโสดจะเจอเนื้อคู่นะจะเจอคนที่ดีจะคนจะมีคนที่มีบารมีมีวาสนาสมพงษ์เดินเข้ามาหากัน หรือหากใครที่คบหาดูใจกันมานานแล้ว มันก็มีโอกาสมากเหลือเกินที่จะได้ตกได้แต่งกันเป็นฝั่งเป็นฝานะครับค่อนข้างที่จะสูงมากเลยทีเดียว หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพร่างกายนะใครที่สุขภาพไม่ดีจากนี้ไปมันก็จะเริ่มปรับตัวขยับดีขึ้นใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็จะได้ยาดีเข้ามารักษาเข้ามารับประทานและที่สำคัญใครที่ ได้ดีแล้วก็อย่าเหลิงนะครับจงมุ่งมั่นเพียรสร้างบารมีต่อไป อย่าได้ถดถอย และอย่าได้หลงเพลิดเพลินไปกับโชคชะตาวาสนาที่มันมีเข้ามาจนลืมสร้างกรรมดีเอาไว้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจงอย่าชะล่าใจเพียรสร้างสั่งสมบุญบารมีไปเรื่อยๆเอาไว้เป็นหลักประกันในยามลำบากนะครับก็ขอให้โชคดีขอให้สมหวัง และตั้งใจทำให้ดีแล้วจะมั่งมีขึ้นมาอยู่ไม่น้อย นะครับสวัสดีครับ